พ่อ แม่ หนูหิวข้าว หนูอยากกินข้าว
แต่แม่ไม่มีเงินเลยนะลูก เก่งทำไงดีเราไม่มีเงินเลย
<sighs> พ่อไปสมัครงานที่ไหนเขาก็ไม่รับเลย เอาไงดีอะทีเนี้ย
เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น
งั้นหนูไม่หิวแล้วก็ได้จ้ะ
งั้นเดี๋ยวพ่อไปร้าน ข้าวแกงดูเผื่อเขาจะรับคนเพิ่ม
งั้นหนูขอให้พ่อได้งานทำนะจ๊ะ เดี๋ยวหนูกับแม่จะยืนรออยู่ข้างๆ
โอเคจ้ะ
สวัสดีค่ะรับอะไรดีคะวันนี้กับข้าวมีหลายอย่างนะคะเลือกได้เลยค่ะ
ผมไม่รับครับ แต่ผมมาสมัครงานพี่รับคนไหมครับ
คนยังไม่รับน้องพี่ยังไม่รับนะคะตอนนี้ยุ่งมากเลยที่ร้านพนักงานก็เยอะค่ะยังไม่รับนะคะไปก่อนค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้อง หางานทำอยู่เหรอ
ครับพี่
เดี๋ยวไปทำงานพี่
พี่รับจริงๆเหรอพี่ผมเคยติดคุกมาก่อนนะครับ
โอ้ยแค่ติดคุกเอง แล้วกินข้าวกันไหมยังอ่ะ
ยังครับพี่
ไปสั่งข้าวเดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง
ขอบคุณมากครับพี่
ไป
ไป
เอาข้าวหมูพี่ด้วย
เป็นไรหรอพี่การ์ตูน
ก็เพื่อนพี่อะดิไม่มาโรงเรียนหลายวันแล้วอะ เห็นว่าตาน่าจะไม่สบาย
แล้วทำไงพี่การ์ตูน
พี่จะลองไปถามพ่อกับแม่ดูว่าพ่อกับแม่ช่วยอะไรได้บ้าง
น้ำไม่ถามสิพี่การ์ตูน
ถ้างั้นบิวมากับพี่นะ
โอเคไป
พ่อ แม่
อะไรกันเสียงดังอะไรกันล่ะลูก
แม่ไปช่วยเพื่อนหนูได้ไหมอ่ะตาของเพื่อนหนูไม่สบายอ่ะแล้วเพื่อนหนูก็ขาดเรียนหลายวันแล้วอ่ะ
ได้สิลูกเรื่องของคนอื่นน่ะพ่อกับแม่ช่วยมาเยอะแล้ว เดี๋ยว เรื่องของเพื่อนลูกอ่ะพ่อกับแม่จัดการให้
ขอบคุณค่ะ
อืม
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเรื่องแค่นี้เองเดี๋ยวพ่อแม่จัดการให้เดี๋ยวหนูก็ พาแม่ไปแล้วกันเดี๋ยวขอแม่ทำงานก่อนไปจะไปเล่นไหนก็ไปไป
ไม่ได้แล้วอ่ะแม่
โดม โดมเอ้ย มาหาตาหน่อยนี่
มีอะไรครับตา
นั่งนั่งเลยลูก มีอะไรกินบ้างเลย
เดี๋ยวผมไปดูให้นะครับแป๊บนึงนะครับ
อืม
ตาครับไม่มีอะไรกินเลยอะครับ ข้าวก็หมดด้วยอะครับ
ตาไม่ได้ทำงานมาหลายวันแล้ว เงินก็ไม่มี
โดมเราพาพ่อแม่มาหา
อ้าวการ์ตูน
สวัสดีค่ะคุณตา
สวัสดีครับ
พอดีว่าไอ้น้องการ์ตูนบอกว่าคุณตาไม่สบายแล้วก็เห็นว่าไม่ค่อยมีตังค์ก็เลยเอาข้าวสารอาหารแห้งมาให้ค่ะ
นี่ค่ะคุณตา
โอ้ยครับ
ขอให้หายไวๆนะคะคุณตา
ครับครับผม ขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ยินดีค่ะเล็กๆน้อยๆนะคะช่วยเหลือกันไป
โอ้นี่ก็ถือว่าเป็นพระคุณอย่างสูงเลยครับผม
โอเคค่ะนั้นไม่รบกวนแล้วนะคะขอให้หายไวๆนะคะ
ขอให้เจริญเจริญนะครับผม ครับ
เบล
สวัสดีครับมาหาใครครับ
มันอยู่ไหมวะไอ้เบล
อ๋อพี่เบลเช็คสต็อกอยู่ครับเดี๋ยวผมไปตามให้ครับ
ไปตามมาหน่อย
ครับ พี่เบล
อ้าว นึกว่าใครมาสวัสดีค่ะ มากันทำไมคะเนี่ย
เป็นไงบ้างล่ะ ข่าวว่าไปช่วยเหลือสังคมแล้วก็เอาคนขี้คุกมาทำงานด้วยนี่
น้าเบลคนที่คุณมาทำงานด้วยเหรอเนี่ย
อีเบลเอ้ย ข้าจะสอนเอง ลิจะช่วยเหลืออะไรใครนะข้าไม่ว่าหรอกนะ ดูกำลังตัวเองด้วยว่ามีหรือเปล่า ใช่ว่าสักจะช่วยจะช่วย ระวังจะไม่มีแดด
ใช่ทำเป็นแม่พระใจบุญไปช่วยเหลือสังคมช่วยคนนู้นทีคนนี้ที สร้างภาพตอแหล ครอบครัวมันไม่มีกินอยู่แล้ว
เดี๋ยวที่มาเนี่ยต้องการมาแค่นี้เหรอมีอะไรกันหรือเปล่า
มึงมาเปิดโรงขายแข่งกับกู แล้วมึงจะไม่มาแย่งลูกค้ากูเหรอ
นั่นน่ะสิ
ก็ใช่น่ะสิมึงก็รู้ ว่าญาติเปิดขายโรงอยู่แล้ว ยังรีอ่านมาเปิดแข่งอีก อย่างนี้เขาเรียกว่าให้เกียรติกัน กูจะคอยดูโรงงานกระจอกอย่างมึงอะจะอยู่ได้อีกนานไหมสักวันก็เจ๊ง
ไม่มีอะไรแล้วเนอะพอใจแล้วไปทำงานก่อนนะ
ไปแม่
กลับเถอะพี่ปะ ครับ
ลิอาจจริงๆ
โอ้โหไอ้เหี้ยหมดอีกแก เงินก็ไม่มีแล้วด้วย เบลไม่อยู่ เอาเลื่อยไปขายแลกเหล้าดีกว่าวะ
โอ้ย เมียน้อยโทรมาว้าว ฮัลโหล จ้า เฮียคิดถึงหนูจังเลยคิดถึงมากด้วยอ่ะ อืม คิดถึงสิ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเฮียไปหานะ อะไรนะ 5,000 10,000เฮียก็โอนให้ได้ แหม แค่นี้เอง เดี๋ยวเฮียโอนให้นะเอาเลขบัญชีมาได้จ้าจ้ารักเหมือนเดิมรักนะจุ๊บจุ๊บ
เฮียนุ่ม
อะไรของลือวะ
นี่
นี่เนี่ยอะไรเนี่ย
อ้าว เฮียไม่รู้จักเลื่อยเหรอ
เอามาจากไหน ลือไปขโมยมาหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ของผมเอง
แล้วลือจะขายเท่าไหร่
500
จะโอนหรือเงินสด
เงินสดเงินสด
อ๋ออยู่นี่500อ่ะ
500
อ่ะ150
โถเฮีย ผมขายให้เฮีย500เฮียให้ผม150เฮียดูถูกผมปะเนี่ย
ก็150อ่ะหรือจะเอาไหม
เอา
เอาไป แล้วหรือก็ไป ไปหรือไปได้แล้ว
โธ่ไอ้เฮีย
เฮีย500เหลือ150
หายไปไหนวะ เย้ เห็นเรื่อยไหมเนี่ย
ไม่เห็นครับพี่
มึงเนี่ยนะเก่ง ตั้งแต่กูเปิดโรงงานมาเนี่ย ของไม่เคยหายเลยนะ พอมึงมาเนี่ยมันหายเนี่ยมันคืออะไรวะ
ผมไม่ได้เอาไปนะครับพี่
แล้วมันจะหายไปได้ยังไง
แต่เอ๊ะ ผมเห็นไอซ์ใช้คนสุดท้ายเมื่อวานนะพี่
ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูเปิดกล้องเดี๋ยวก็รู้
พ่อ น้าไอซ์ตายแล้ว
ฮะ
น้าไอซ์ตายแล้ว
อ้าวเป็นอะไรตายลูก
หนูเห็นชาวบ้านเขาบอกว่าน้าไอซ์เขาจมน้ำตายไปแล้ว
อ้าวที่ไหนครับ
คลองหลังหมู่บ้านเนี่ยพ่อ
ไปดูกัน
ที่นี่แหละครับลูกพี่ อีเบลที่มันกู้เงินเราไปอ่ะ2 วันจ่าย3 วันหนี สุดท้ายแม่งหนีมากบดานที่นี่แหละ
ใช่ลูกพี่ เบล เบล อีเบล
อ้าวพี่สวัสดีค่ะ
เมื่อไหร่มึงจะใช้หนี้ลูกพี่กู
โทรไปก็ไม่รับไลน์ไปมันก็ไม่อ่าน
อ้าวพี่ โหมาทวงเช้าทวงเย็นเลยเหรอเงินแค่4,000เองนะ
เดี๋ยวว่าจะ4,000เลย บาทเดียวกูก็ทวง เฮ้ยพวกมึง ขนลงขึ้นเรือให้หมด
อุ้ยพี่จะไปได้ยังไงหนูต้องทำมาหากินช่วงนี้งานมันเงียบ
กูไม่สนขน
เดี๋ยวลูกพี่ มันไม่มีไซส์ลูกพี่เลย
โหไอ้สัส
พี่จะเอาลงไปทำไมเนี่ยโลงศพมันไม่มีค่า
อย่างน้อยๆเนี่ยโลงเนี่ยเราเอาไปขายวัดก็ยังได้เงินกระเป๋าขัดดอกเว้ยไอ้นี่ ไป
ครับลูกพี่
ครับพี่
พี่เอาไปไม่ได้พี่
ลบ
พี่เอาไป
ไป
พวกมึงดูไว้ ลูกพี่มึงเป็นหนี้กู ต้องชดใช้ นี่คือตัวอย่างจำไว้
ยังไงล่ะ กูบอกแล้วอย่าไปกู้อย่าไปกู้ พูดอะไรไม่เคยฟัง แล้วทำไงล่ะทีเนี้ย
เดี๋ยวฉันแก้ปัญหาของฉันเองแหละ เธอไม่เคยมาแบกรับภาระเลยฉันแบกอยู่คนเดียว ฉันจะไปไหนก็ไปปะ ฉันอยากอยู่คนเดียว
เหนื่อย
อีเบลไอ้ไนท์
อ่ะ
ว่าไงล่ะ พ่อพระแม่พระใจนักบุญ สุดท้ายก็กู้เงินนอกระบบ กูนึกว่าจะแน่ ทุย
ตายแล้วแม่คนใจบุญใจกุศลเป็นไงล่ะ ไอ้พวกเงินกู้อ่ะมายกโรงถึงหน้าโรงงานเลยนี่ ตายตายแม่นักบุญไม่มีจะแดก
แม่รู้ว่าแล้ว
โอ้ย ถามจริงๆเถอะวันๆเนี่ยว่างกันมากที่บ้านไม่มีงานทำกันหรือยังไงไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้านคนเนี้ย
ทำมันอวดเก่ง
นี่แสนรู้จริงๆนะ
ฮะมึงว่ากูหมาไง
รู้ไปหมดเรื่องชาวบ้านเนี่ยเคยทำบุญเขาบ้างไหมเนี่ย
บุญมันกินได้ไหม
กินได้สิวะ
แล้วมึงเป็นใครเนี่ย
เป็นใครไม่สำคัญ สำคัญที่ว่าใคร ที่ช่วยเหลือ ผมต่างหาก ผมต้องขอบคุณคุณเบลนะครับ ที่วันที่ผมป่วย นำอาหารและยา จนทำให้ผม หายดีจนถึงทุกวันนี้
ผมก็มาขอบคุณด้วย ที่วันนั้นเอาของมาให้ผมกับตา <coughs> ผมเลยเอาของฝากเล็กๆน้อยๆมาให้ค่ะ การ์ตูนเราขอบใจเธอด้วยนะ
ไม่เป็นไรเราเพื่อนกันเราเต็มใจช่วย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะด้วยความยินดี เล็กๆถึงมันจะเล็กๆน้อย
ๆวิ น้ำเน่า
เบล
เอ้าอะไรพี่หนูจ่ายตังค์พี่ไปหมดแล้ว
นั่นไงนั่นไง พวกเงินกู้มา
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวพวกคุณเข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้ว
อ่ะ
ที่ข้ามาเนี่ย ข้ามาขอบใจเบลมัน ที่วันนั้นน่ะเองส่งลงศพไปช่วยยายที่ข้าที่ต่างจังหวัด ลำพังข้าเองอ่ะเก็บเงินคู่ให้เอีย ข้าไม่มีจะกินหรอกข้าจน
อ๋ออันนั้นญาติพี่เหรอ เสียใจด้วยนะพี่นะ
ขอบใจมาก
ไม่เป็นไรหนูยินดีช่วยพี่
เป็นไงล่ะเห็นไหม บุญที่ผมทำอ่ะ ถึงมันจะกินไม่ได้อ่ะแต่มันอิ่มอกอิ่มใจครับ
อืมใช่ ถึงหนูมันจะจนนะพี่แต่หนูจะบอกพี่ไปเลยหนูอ่ะรวยบุญมากกว่าของพี่อีก พี่ก็นะหัดทำบ้างจะได้รวยบุญเหมือนหนูบ้าง ไปชุบบ้างนะทองอ่ะเด่นเชีย ทองลอกแล้วนะเราอ่ะ